สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์เผยอนาคตอาจลดลงไปสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวท ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์นักสู้หมัดโหดวัย 32 ปีจากนครสวรรค์ เปิดเผยแผนการในอนาคตอาจจะลดน้ำหนักลงไปสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ เนื่องจากรู้สึกเสียเปรียบรูปร่างในการต่อสู้ที่รุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์ เต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์เพิ่งปลดล็อกเก็บแต้มชัยแรกมาครองได้สำเร็จจากการระเบิดฟอร์มพลิกนรก หลังโดนกด 2 นับในยกแรก กลับมาชนะน็อกยก 2 แทแมงโบโกมูคู่ชกร่างยักษ์วัย 25 ปีจากฝรั่งเศส พร้อมรับโบนัส 350,000 บาทติดมือกลับบ้านในศึกวันลุมพินี 108 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมเต็งหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเกมการชกสุดระทึกบนเวที พร้อมเผยถึงแผนในอนาคตว่าอาจลดน้ำหนักลงไปชกในรุ่นเฟเธอร์เวท ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มความได้เปรียบให้กับตัวเอง มากกว่าการต้องปะทะกับคู่ชกร่างยักษ์ในรุ่นไลท์เวทเหมือน 2 ไฟต์ก่อนหน้านี้ วันนี้ผมวางแผนจะเจาะยางเขาก่อน เพราะเขาสูงมาก แต่ดันพลาดโดนหมัดเข้าไปจังๆ จนนับก่อนถึง 2 ครั้ง แทบไม่รู้ตัวเลยครับ พอจบยกแรก พี่เลี้ยงก็บอกให้เน้นดูจังหวะ ห้ามแลกกับเขาเด็ดขาด เพราะเขาอาวุธยาวกว่าเยอะ จนกระทั่งได้จังหวะตอนเขาเตะมา ผมจับเขาไว้พอดี เลยซัดหมัดซ้ายตรงเต็มแรงเข้าที่หน้า เขาร่วงลงไปเลย และพอกรรมการสั่งยุติชก ผมก็ดีใจมากครับ แต่นี้ผมตั้งใจทำร่างกายให้พร้อมอีกสัก 2-3 ไฟต์ แล้วถ้าลดน้ำหนักได้ ผมอยากลดไปชกในรุ่นเฟเธอร์เวท เพราะตอนนี้อยู่ในพิกัดไลท์เวท เจอแต่คู่ชกตัวใหญ่ๆทั้งนั้น รู้สึกเสียเปรียบรูปร่าง ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าซ้อมดีผมจะต้องไปสู้ในเฟเธอร์เวทได้อย่างแน่นอนครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเต็งหนึ่งจะลดน้ำหนักลงมาได้ไหม ถ้ามาสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวทคิดว่าน่าจะได้มีโอกาสติด ranking กับเขานะครับแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ